โอเคนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาให้กับช่อง Nucleus Channel TV เองนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Squid Game นะครับ ของซีซั่นหนึ่งนะ เรายังไม่ไปซีซั่นสองตอนนี้หรอก
ใช่
เพราะเรายังไม่เคยเล่นซีซั่นหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ซีซั่นสองยัง
ใครวะ
ใช่ใช่
ใคร
เป็น
<laughs>
บุ๊กเบน
โอเค วันนี้ก็มาบุกเบนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Squid Game กันนะครับ เราจะไม่รับประกันนะว่าเราจะเป็นผู้คุมหรือว่าเราจะเป็นผู้เล่นใช่ไหมครับ เพราะว่าเราแนะนำ
ใช่ แรนดอมแรนดอม
โอเคนะครับ ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ยมีคนเลือกสามสิบสองคนเลยเหรอ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดแชร์ กด กระดิ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ไปกันเลยนะครับ โอเคบุ๊กเบนอยู่ไหนรีบเข้าไปรีบเข้าไปรีบเข้าไป เอา เอาอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ไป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 
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตามมา ไปเลยไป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 
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวแมปแล้วนะครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ตอนนี้นะครับ ผมก็เป็น player นะครับเฮ้ย ผมเป็น player ผมเป็นก็เป็น player กับผมด้วยนะครับ นี่ สภาพ <laughs> เฮ้ยตอนนี้เราจะต้องเล่นเกม A E I O U นะครับ ถ้าเรา เราต้องขยับตอนที่ ตุ๊กตายองฮีพูดว่าโกโกวาโกชีอะไรสักอย่างนะครับ นั่นแหละ เราจะขยับได้ แต่ถ้าหยุดพูดแล้วก็หันมา เราต้องหยุดนิ่งนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนค่ะ ตอนนี้ครับก็ต้องไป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  นี่
โอเค
อ๋อบุ๊กเบนมาแล้วเหรอครับ ตอนนี้เวเดี๋ยวเวลาอีก
ไปนู่นแล้วเหรอ
จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วเนี่ยครับ <laughs>
ด้วย รอด้วย
ตอนนี้ครับ จะเข้าเส้นชัยแล้ว เย้ ปีนต้นไม้เล่นรอบุ๊กเบนนะครับ ตอนนี้
แล้วเองดู เองดู อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้
<laughs> บุ๊กเบนนะครับบุ๊กเบนอยู่นู่นนะเบนเนี่ยครับบุ๊กเบน เบน <laughs> มีผู้คุมเหยียบหัวบุ๊กเบนนะครับ บุ๊กเบนวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยยาวยาวยาวมาเลยมาเลย บุ๊กเบนเราผ่านเกมแรกแล้ว
ใช่
ตอนนี้ผู้คุมจะให้เราเล่นเกมต่อไปนะครับ ต่อไปไม่เชิงเกมหรอกนะครับ แต่มันเป็นแบบเกมวิ่งไล่จับนะครับ
เกมอะไรอะ
คนคนที่ถือไม้นะครับ จะต้องหนีครับ เอ๊ะคนที่ถือไม้นะครับ ก็ต้องเอาไม้ไปให้คนอื่นนะครับ ใครที่มันจะจับเวลาครับ ถ้าเวลาหมดแล้วนะครับ คนที่ถือไม้อะครับ จะแพ้แล้วก็จะถูกกำจัดนะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือโดนฆ่านั่นแหละครับ ง่ายๆคือเราอย่าให้มันแตะตัวเราได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมต้องหลบแบบดิจิตอลเออแค่ผลักผม โอ้ย ตอนนี้ครับ ผมไม่ใช่คนถือไม้นะครับ แล้วผมกำลังตามคนถือไม้ด้วย มันก็ตกลงไป ตอนนี้เราต้องหนี หนี หนี หนีนะครับ ตอนนี้ โอ้คุณเป็นครับ ตอนนี้ ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย ผมอยากไปหาคุณจัง ปุ๊กเป็น บุ๊ก บุ๊กเบนอาจจะสงสัยผมเขาก็เลยไม่บอกตำแหน่งผม เอาเป็นว่าหนีก่อนก็แล้วกัน เบนอยู่ไหน บุ๊กเบนครับ
เขายังรอดอยู่อ่ะ
ปิดไมค์ทำไมเนี่ย ตอนตอนนี้คุณอยู่ไหน จะไปหาคุณผมอยู่ตรงกลางเลย เข้ามาตรงกลางอ่ะ เฮ้ยบุ๊กเบน
เห็นไหมล่ะ
เห็น
ป๊อปปี้ ไปเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ไม่อย่าไปหา ไม่อย่าไปหา เฮ้ยเฮ้ยไปไปข้างบนเลยดีกว่า
เฮ้ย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 เกือบเกือบเกือบด้วย
นี่เน็ตกาก
ไอ้นิวนิวนิวมีมีคนวิ่งมาหาเอง
เน็ตกาก
ไปมา ฝาลองน้ำอ่ะ
เป็นตอนนี้โดนแตะยังตอน
ตอนนี้เขาจะไป ที่สูงที่สุด
ตอนนี้ผมโดนแตะยัง
นิว เอาหัวน้ำหย่อนหย่อนนะลูกอย่าอย่าวางอย่าเฟี้ยงนะหย่อนโอเค
เอ่อไม่ไม่เห็นเองอ่ะ
เออเน็ตกาก
น้อย
โอ้ย
เฮ้ยผมตายไหม
นิวเคลียร์รอดไหม
เฮ้ยรอด
เฮ้ยนิวเคลียร์รอด
รอด
ซื้อกลับบ้าน
<laughs>
เขาไม่ให้นั่งกินใช่ไหมไม่มีนั่งกิน
ไม่มีนั่งกิน
ท่านผู้ชมครับผมรอดบุดวิด ผมขออภัยด้วยนะครับที่ผมเด็ดกาก บุ๊กเบนบุ๊กเบนเรามาอยู่ด้วยกัน
วันด้า
บุ๊กเบนเรามาอยู่ด้วยกัน
ไอ้ทักมาบอกพี่เป๊
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่ตรงกลางเนี่ย เราต้องรีบไป
อ๋อ
เพราะว่ามันจะ
ไปไป
ว่างเราไปก็ได้
เราต้องไปหาที่ซ่อน เพราะว่ามันจะเกิดการจลาจล
วันพรุ่งนี้เราหยุดเนาะ
วันจันทร์วันจันทร์เนี่ยพรุ่งนี้วันจันทร์เรา
เราจะไม่ฆ่ากันเอง
เออวันวันจันทร์เราหยุด
หยุดเออวันจันทร์เราหยุดส่งนิเทศเสร็จเข้าไปก็ได้
เฮ้ย
เราจะบล็อกฆ่ากันเอง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย สวยแล้ว เว้นอย่าตีผมนะ เราจะไม่ทรยศกันใช่ไหม
อ่ายังไม่พอรถกัน
เดี๋ยวน้ำมัน
พรุ่งนี้ก็เจอก็ได้
โอเค บุ๊กผมว่าถ้าจะเอาให้ดีเราต้องไปหลบตรง เดี๋ยว
ไม่ได้
ร้อยไฟมันเปิดก่อน
เอาเราอยากได้เจออยู่บ้านขี้เกียจบ้านของเจอ
โอเค เฮ้ยพลาด
มา
สวยแล้วอยู่กลางจราจรนะครับ
นี่ก่อนน้ำส้มกับคณะขี่กับป้าขี่มาตรงนี้รอบตลาดรอบเจอสอง
จังหวะนี้นะครับผมก็ไล่ตีผู้เล่นคนอื่นไปทั่วเลยนะครับ ดิไปดิไปดิไปดิ
ขนาดเขียงเนื้อยังไม่ค่อยมีเนื้อเลยนะวันนี้เนาะ
เขาไม่ขาย
เออ
เหมือนเขาตั้งใจหยุดวันนี้น่ะ
อย่าอย่าอย่าตีอย่าตี
ไม่เห็นไหม มีแต่ไส้กรอกเออ
ไม่มี
นึกว่าคนอื่นครับผมขอโทษ
แถวนี้
ทีนี้ก็เงียบ
ไปหาล่าคิวก่อน
ก็วันเสาร์แล้วนะ
คิว
ตั้งใจหยุดวันนี้
คิวจ๋า
เนาะพรุ่งนี้คนก็เริ่ม
เฮ้ยผมก็เอาด้วย
บางคนก็ไปถึงวันทำงานเขาก็คงซื้อกับข้าวกับข้าวเนาะจริงๆแล้วเนาะ
อืม
อืม
ไม่มี
ย่า ไปดิไปดิเจ็บ สแปมนะครับสแปมจัม
เราตายแล้วนิวเคลียร์
สักตัวหนึ่งก็ได้ลองดูลองดูไปให้โอกาสแก
เอ้าทำไมตายอ่ะ
อ่าโดนผู้คุมยิง
ลองลอง
เฮ้ยมันมีหลายเจ้าอยู่
เดี๋ยวลองเลือกดู
เอ้าผู้คุมยิงก็ตายเหรอ
มันมีสองเจ้าเราแค่เลือกแกเฉยๆตรงนี้
อืม
อ่าผู้คุมใช้อ่าปืน
อืม ปิดฟ้าเปิดแอร์ยิ่งเปิดฝาหนาวเราไม่ค่อยปิดเลย
สวยละให้มัน ไม่นะเราสูญเสียพวกเบนไปแล้ว
ฟ้าก่อนนะอุณหภูมิก่อนแล้วพัดลม
ยายยายกับย่านั่งอยู่เปรแล้ว
พวกเบนอย่าโกหกสิ
ทำจะรู้ว่าเราจะมา
<laughs> พวกเบน
น้ำหวานบอกไง
อ๋อ
แต่ว่าน้ำหวานอะไร
ทำไมทิ้งเราได้ลงคอ
ตอน เย็นวันนี้ไปบ้านน้องปูกับปอมไปไป
ทำไม
อ๋อ
ไหว้ย่าเท่า
อ๋อ
ตอนนี้ผมต้องลุยต่อ
เขาหล่นลงมาแล้วผู้คุมยิง
เจอกันตอนเย็นก็ได้
เพราะปีใหม่ส่วนมากจะไม่ค่อย
พวกเบนคุณคุยเล่นกับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหม
จะไม่ค่อยมีเวลากันเนาะต่างคนต่างไปกับเพื่อนไปกับอะไร
ใช่ค่ะ เลยวันนี้ว่าจะเข้าไปไหว้ย่าเท่า
อ่า
อืม
อืม
ย่าเท่าก็ถามหาลุงเคสอยู่
เดี๋ยวหาคำก่อน
ตอนเด็กๆแกพาลุงเคสไปเล่นไง
อืม อืม
แกจำได้นะ
จังหวะนี้นะครับผมต้องมาแกะ
จากถามหากันแต่แกอายุเยอะกว่าย่าแล้วนะ
แกะน้ำตาล
แปดสิบกว่าแล้ว
ถ้าผมพลาดแล้วกับตายเลยนะ
ใช่
น่าอิจฉา ไม่แกะน้ำตาล
อืมไม่ได้จริง
มีคนตามข้างผมอ่ะเฮ้ยผมรอด
อ้วนใช่
ผมรอดครับท่านผู้ชม เป็นไงผมมันโหดไงไม่เคยตายเลย
อย่าว่าแต่กุ้งเลยวันนี้ส้มมาอย่างอื่นแทบจะบางทีนะถ้าไม่มา
อืม
ผมตอนนี้นะครับผมจะไปในสไลเดอร์นะครับ
เร็ว หรือว่าหมดสต็อกเหมือนกันนะนะไก่ตัวก็ค่อยหมดฮะ
บุ๊กเบนครับ
น่าจะเป็นช่วงที่พ่อค้าแม่ค้าพิมพ์นะหนูว่า
คุณรู้สึกยังไงที่คุณได้ตายอย่างน่าเนี่ย
แล้วสต็อก
ขายอะไรก็หมดนะ
แล้วของส่งมาจากที่อื่นก็ไม่ส่งมาไงเข้าใจไหม
รู้สึกแค้นผู้คุม
อ่า
คนมาส่งของก็ไม่มา
ผู้คุมคนไหนฆ่าคุณครับ
พอดีเลยปะเต้
อืม
เออเดี๋ยวใช่
แต่ตรงนี้ได้กับความเดินไกลกับตรงนู้นอันไหนใกล้
ไม่บอก ไม่จำ จำหน้าตา
นี่
อันนี้ใกล้กว่า
ไม่ได้
จังหวะนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมกระจกนะครับ
ถ้าเดินไปแป๊บเดียวก็ถึง
กับจอด พอๆกันเนาะเอาตรงนี้แหละเนาะ
ตรงนี้ไม่ไกลหรอกอุดรก็ตลาดแล้วไงมันไม่กี่ก้าว
อืม
<laughs> Genius genius
เราต้องจอดที่จริงๆได้
โอเคแล้วตอนนี้เราก็ผ่านเกมกระจกได้แล้วครับ
มันจะไม่พ้นขาวแดงช่วงพ้น
ผมมันโหดไง <laughs> ผมกระโดดแล้วจริง
ที่มันก็ไม่พ้นหรอกแต่เขาไม่จับนะที่
นะ
ใช่ไม่เห็น
ผมมันโหดไง
แต่ขอนแก่นล็อกล้อเลยนะ
ผมไม่เคยตาย
อืม
ไปคลินิกฟ้านี่
เล่นเกมนั้น
อืม
ล็อกล้อเราไปเสียตังค์รู้ไหมไปเสียตังค์ที่ไหน
เราเรากำลังกดดันคนนี้ครับอ้า
ที่ไหน
เสียโรงพัก
ตกลงไปแล้ว
เจอมาหลายคนแล้ว
<laughs>
อืม
จอดกินข้าวแกงนี่แหละ ฟ้าเห็นแล้วข้าวแกงเอาเสร็จแล้ว ข้าวแกงจานละสี่ร้อย
เหรอ
เออแถม
อ๋อแต่ไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ไม่แถม
โอเคครับจังหวะนี้
แถมต้องเหมาตุ๊กๆไปอีกนะ
อ๋อเพราะเราขับรถไปไม่ได้
เราก็กลับมาที่ห้องพักนรกอีกแล้ว
เออเราขับรถไปไม่ได้แต่ว่า
ตอนนี้ต้องหา
ไป
นิว
ที่ซ่อนนะครับโอ้
พ่อกับแม่ไปซื้อของแป๊บนึงนะ
my god
เลี้ยวลูก
โอเคนะครับจังหวะ
พ่อจะตีไฟเลี้ยวไว้นะลูกนะนี่จะล็อกรถหน่อยนะ เดี๋ยวนะ
จังหวะนี้นะครับ ผมก็ต้องเอ่อซ่อนตัวนะครับซ่อนตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก
จังหวะนี้นะครับผมซ่อนก่อน ขอให้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดรอด พวกเบนครับ คุณรู้สึกไงกับผู้คุมที่แค้น คุณรู้สึกยังไงกับคนคุณที่แค้นผู้คุมคนนั้น แล้วคุณอยากทำอะไรถ้าคุณได้เจอผู้คุมคนนั้น
เอาไม้เบสบอลฟาดหน้า
<laughs> ตอนนี้ผมก็ต้องวอร์มร่างกายนะครับผม โอ้โห เหี้ยเหี้ย เอ๊ะอยู่คนเดียวมันน่าเบื่อ ผมว่าผมไปบุกกับเขาได้ดีกว่า นู่นนี่ นี่หนีเหรอหนีเหรอ จังหวะนี้นะครับ เขาก็หนีผมนะ เฮ้ยหนีไปไหน ไม่ให้หนีอ่ะทำไม ได้ไม่ได้ เอาเป็นว่าผมรอดแล้ว อีอี
เดี๋ยวลูกแป๊บนึงพ่อเอาโทรศัพท์ก่อน นี่เอาถุงพลาสติกให้พ่อหน่อยลูก เห็นไหมตรงเนี้ยที่วางตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมมีถุงพลาสติกไหมไม่มี มาหมดเลย
จังหวะนี้ครับผมก็รอดการจราจรแล้วนะครับ คุณบุ๊กแบงค์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่านชักกะเยอะแล้วนะครับ โอ้โห คุณบุ๊กแบงค์ครับ คุณรู้สึกไงที่ผมได้ไปต่อ
ไม่ช้า
<laughs> ตอนนี้เรากำลังชักกะเยอะกันนะครับ ตอนนี้ผมกดเลยนะ ผมไม่ได้ใช้ auto click นะ <laughs> ล่วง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 ไปซะล่วงไปเฮ้ยกดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ย เย้ ชนะแล้ว เฮ้ยไม่ตกอย่าตกอย่าตกสิ โอ้โห คนข้างล่างตายเรียบเลยอะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันไม่ตก ดูมีคนเกรียนผมอะ นิสัยไม่ดี <laughs> ต่อยกลับเลย <laughs> เฮ้ย ผมรอด ก็ผมมันเก่งไงครับ ผมไม่เคยตายผู้ไร้เทียมทาน <laughs> อุ้ยอยู่ข้างล่าง และตอนนี้เราก็ต้องมาอยู่เกม เกมลูกแก้ว อะไรก็ไม่รู้ ผมต้องเดาระหว่างคู่กับขี้แล้วผมจะ เรียกอันไหนดีผมก็
ขอให้แพ้
อะไรนะ
ขอให้ ขอให้ Nucleus แพ้ไม่ใช่
ผมขอบอกแค่นี้ครับ ต่อให้ผมแพ้ ผมมีสามชีวิต ผม ผมสามารถเกิดใหม่ได้สามครั้ง
ได้ไง
เพราะเพราะว่าผมเคยเล่นผ่านแล้วไงครับ ผมเคยเป็นผู้คุมด้วย
อ่า ได้นะ อ่า
<laughs> เฮ้ยผมเสียลูกแก้ว คู่กับขี้ ดูเลขข้างบน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เราอย่าตายคู่อย่างนี้สิ
โอ้
เฮ้ย ผมเริ่มกดดันแล้ว ถ้าผมแพ้ครั้งนี้คือผมน่าจะตายแล้วครับ เฮ้ย รอด เฮ้ย เฮ้ย ผมรอด ผมรอด เกมสุดท้าย เกมสุดท้าย ผมจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะค่อยต่อสู้ตอนหลังนะ เฮ้ย ผมไม่สู้ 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 ไม่สู้นี้ เนี้ย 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 เฮ้ย ปล่อย ปล่อยให้ตายตรงนั้น เออ นี่สิ มีแต่คนชุบชีวิตอ่ะโอ้ จะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว บ้านะ นิวเคลียร์ผู้ไม่เคยตายจะต้องรอด จะตายเกมสุดท้ายไม่ได้นะเออ ไม่นะ ไม่เป็นไรผมเกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันตาย ไม่เป็นไรผมชุบชีวิตได้ เฮ้ยผมผ่านเกมนี้ <laughs> ไม่ต้องจำครับผมผ่านเกมนี้ได้แบบวุดวิด แต่ไม่มีชื่อผม เฮ้ยแต่อย่างน้อยผมก็ได้ เอ็กซ์ พี มานะครับโอ้โห ผมมันเก่งเกินเออตาย
การเป็นผู้คุมต้องเป็นยังไงวะ
ไม่ใช่สุ่มเอาครับว่าจะเป็นผู้เล่นผู้คุมบุ๊กเบนครับ อยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ในโรบอกหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
วันนี้จะเข้าเข้ามาอยู่ไหนอยู่ไหนเราปิดคลิปกันก่อนปิดคลิปกันก่อน
เซิร์ฟเดียวกัน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดไลค์กดกระดิ่ง
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบายหน่อยบายหน่อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย